วันนี้นะคะเราจะสอนหาเงินเป็นพวกหาเงินออนไลน์นะคะ ก็เข้าได้หลายอย่างมากเลยเข้าบัญชีเราโดยตรงก็ได้ เข้า paypal ก็ได้เข้า Payeer ก็ได้นะคะ ก็ เป็นแบบอะไรที่น่าสนใจมากเลยเนาะลงทุนแค่ความใส่ใจอย่างที่แอดเขียนไว้หน้าคลิปเลยนะคะ อันนี้นะคะบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นเว็บไซต์ที่เราหาเงินออนไลน์ ซึ่งเนี่ยถ้าดูจากหน้าจอนะหลายคนก็จะเห็นแล้วนะคะว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะอันนี้นะคะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ ก็ลงทุนแค่ความตั้งใจของเรา แล้วก็อาจจะมีค่าอินเทอร์เน็ตสำหรับบางคนนะคะ เพราะว่าการหาเงินออนไลน์ยังไงก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ถ้าใครนับเป็นต้นทุนเนี่ยมันก็คือต้นทุนนะ แต่โดยส่วนตัวแอดเนี่ยแอดดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยก็ต้องใช้เน็ตอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแอดไม่คิดว่ามันเป็นต้นทุนนะคะ แต่ถ้าใครคิดก็รวมไปด้วยแล้วกันว่ามันมีต้นทุนคือค่าอินเทอร์เน็ตเนาะกับเวลาที่เราต้องเสียไปนะคะ เว็บนี้เนี่ยแอดต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า มันเป็นเว็บที่แปลกใหม่นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะดูจากช่องอื่นมาแล้วที่มันคล้ายๆกันแบบนี้ แต่หลายคนจะไม่รู้จักนะ เพราะว่าช่องแอดรู้สึกว่าจะมีคนเริ่มต้นหาเงินออนไลน์เนี่ยเยอะมากนะคะ แนบลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะกดเข้ามานะคะ เราจะต้องสมัครโดยการกด Register ตรงนี้แอดจะไม่สอนนะคะ เพราะว่าการสมัครก็แค่กรอกข้อมูลทั่วไป แล้วก็ไปยืนยันอีเมลเหมือนเว็บอื่นเลยนะ ส่วนปุ่ม Login คือปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ ก็พอล็อกอินเรียบร้อยเนี่ย มันจะเข้าไปหน้าหลักของมัน อันนี้เป็นหน้าหลักของมันนะคะ หน้านี้นะคะเป็นหน้า dashboard นะ มันจะเขียนไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ ถ้าใครไม่เจอหน้านี้นะคะ ตอนที่ล็อกอินเข้ามาให้เรากดตรงนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าอะไรไม่รู้ ถ้ากดปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นอันนี้นะ ส่วนยอดเงินที่โชว์เนี่ย มันจะเป็นของเดือนกันยาปีนี้นะคะ เราสามารถเลือกเดือนได้นะ ถ้าเราทำมานานแล้ว แต่ของแอดเนี่ย เดือนนี้มีแค่7วิวเอง <laughs> คือพูดแล้วก็ขำตัวเอง คือแอดเนี่ยพูดจริงนะ เว็บเนี้ยแอดเข้าบ่อยนะ แต่แอดไม่ได้ทำมันเลยค่ะ แอดไม่ได้ทำมันเลยมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่ายอดวิวมันก็ยังมีคนดูอยู่นะ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันวิวอะไรนะคะ ส่วน 7 วิวเนี่ยได้ 0.03 นะ คือแอดปล่อยทิ้งมันไว้เลยนะคะ มันเข้ามาเองนะ แล้วก็เงินรวมตอนนี้มีเนี่ยประมาณ 0.8 ดอลลาร์นะคะ อันนี้เป็นดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่วนภาษาเนี่ยมันแปลเป็นภาษาอื่นเนาะ ถ้าใครต้องการเป็นภาษาไทยนะคะ คลิกขวาแล้วก็กดแปลภาษา ถ้าใครทำในมือถือนะคะ มันจะมีจุด 3 จุดข้างบน เราสามารถเลือกแปลภาษาได้เนาะ แต่ว่าบางทีจุด 3 จุดของแต่ละเครื่องมันไม่เท่ากันนะคะ มันอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ ขึ้นอยู่กับเบราว์เซอร์ในมือถือแล้วก็รุ่นมือถือที่เราใช้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็แนะนำว่าให้หาดูที่ว่ามีขีด3ขีดหรือว่าจุด3จุดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วกดแปลภาษาเนาะ สำหรับมือใหม่เลยนะคะแอดนี่อธิบายละเอียดแล้วนะ ตรงนี้ค่ะข้างล่างเลื่อนมามันจะเป็นเงื่อนไขต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้อ่านดีกว่านะคะส่วนแอดเนี่ยแอดจะไม่สอนเลยแล้วกันเพราะว่าตรงนี้ค่ะมันเหมือนกับแค่อ่านเงื่อนไขแล้วเดี๋ยวแอดจะไปสอนอันอื่นแทนนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะเห็นยอดเงินแค่ 0.8 ของแอดเนี่ยคือมันน้อยนิดสำหรับคนที่เขาทำจริงจังมากเลยนะคะ คนที่เขาทำจริงจังนะคะเขาก็ แบบเดือนนึงอะได้หลายพันนะคะมันมีจริงๆนะคนที่ทำเดือนนึงได้หมื่นสองหมื่นอ่ะมันก็มีนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับความขยันเลยที่ปกคลิปแอดถึงบอกว่ามันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราเลยนะคะส่วนตัวแอดบอกเลยว่าแอดเป็นคนที่สนใจอะไรก็จะทำอยู่พักหนึ่งแล้วแอดก็จะเลิกนะคะอันนี้เป็นนิสัยที่เสียมากๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่มาถามว่าแอดรวยหรือยังแอดได้เงินเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยแอดบอกเลยนะคะว่าแอดได้น้อยเพราะว่าแอดเนี่ยเป็นคนที่อาร์ตนะคะมีความสนใจตรงไหนแอดก็จะลุยไปกับตรงนั้นแต่พอเลิกสนใจแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นี่คือนิสัยเสียของคนเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจนะคะแอดแนะนำว่าให้ถ้าอยากจะทำอย่างเนี้ยแล้วรู้สึกว่าพอดูแอดจบแล้วมันทำได้นะคะก็ให้มาทำแบบตั้งใจเลยสักเดือน2เดือนเราจะรู้เลยว่าทุกอย่างมันเห็นผลมากนะเพราะว่าคนที่แอดรู้จักเนี่ยได้เดือนละ 7,000 ถึง 10,000 นะคะเพราะฉะนั้นเป็นรายได้เสริมที่ถือว่าเยอะมากๆนะ เอาล่ะเว็บนี้นะคะเป็นเว็บสำหรับการย่อลิงก์นะสมมุติว่าเรามีลิงก์อะไรก็แล้วแต่เป็นลิงก์YouTube ลิงก์ Facebook ลิงก์วิดีโอดูหนัง หรือว่าเป็นลิงก์รูปภาพอย่างเงี้ยค่ะที่เราต้องการแชร์กับคนอื่นหรือเป็นลิงก์ให้เขาดาวน์โหลดโปรแกรมอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยนะคะที่เป็นข้อมูลที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะมันสามารถสร้างเป็นลิงก์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาลิงก์ตรงนี้ค่ะที่เราคิดว่าเขาจะสนใจอะมาย่อลิงก์ในเว็บนี้นะคะพอเรามาย่อลิงก์ในเว็บนี้เราก็ไปโปรโมทโปรโมทยังไงโปรโมทโดยการสร้างเว็บไซต์หรือโปรโมทโดยการแบบเคยเห็น Instagram ไหมที่เขามาโพสต์ว่าขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะนู่นนี่นั่นหรือว่า Facebook ขออนุญาตเจ้าของโพสต์นะคะแล้วก็มาลงลิงก์นู่นนี่นั่นเราโปรโมทแบบนั้นก็ได้ถ้าเราทำเว็บไม่เป็นนะคะ แต่เว็บอ่ะมันก็มีเว็บฟรีเยอะนะแล้วก็มีคนสอนใน Facebook YouTube อะไรพวกนี้เยอะมากนะคะแล้วแอดก็ไม่ได้ห่วงนะที่ทุกคนจะไปดูของคนอื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากทำเว็บฟรีเนี่ย search เอาเลยนะคะมีสอนเยอะแยะหรือว่าถ้าใครไม่อยากทำฟรีก็นี่ไงไปโพสต์โฆษณาแต่เราต้องใจกล้านิดนึงนะ <laughs> แบบประมาณว่าขออนุญาตเจ้าของโพสต์นะคะขอฝากนู่นอย่างเงี้ยนิดหน่อยอะไรอย่างนี้หรือว่าทำเพจ Facebook ของตัวเองเลยก็ได้อย่างสมมติว่าเฮ้ยเราตัดสินใจว่าเราจะย่อลิงก์หนังอะให้คนเขามาดูหนังเราอะคือเราไม่ต้องมีแบบเว็บดูหนังเงี้ยค่ะเราก็แค่เอาหนังจากเว็บอื่นแล้วเราก็ copy ลิงก์มาหรือเราเอาหนังของเราหรือเพลงของเราที่เราต้องให้เขาดูเนี่ยไปฝากไฟล์ไว้ฝากไว้ที่ไหนฝากไว้ฟรีนะคะ มันจะมีเว็บฝากฟรีเยอะมากเลยเดี๋ยวแอดจะสอนอีกทีนึงแต่อันนี้จะบอกแบบทั้งหมดก่อนนะคะภาพรวมแล้วเดี๋ยวจะทำให้เห็นนะก็คือมันจะมีเว็บฝากไฟล์อย่างเงี้ยก็ได้ถ้าเราไม่ไปเอาลิงก์จากเว็บอื่นมานะคะอย่างโดยส่วนตัวแอดเนี่ยแอดก็จะมีเว็บฝากของตัวเองแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่แอดทำนะคะคือการให้โหลดเกมนะคะที่เป็นเกมแคกนะคะหรือว่าเกม PC ที่เป็นเกมแบบว่า ง่ายๆยอมรับเลยว่ามันอาจจะเถื่อนบ้างนะคะ ก็แอดจะไม่ทำเองแอดทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นแอดก็จะไปหน้าเว็บของเขาแอดก็ copy ลิงก์เว็บของเขา อย่างสมมติเป็นเกม Free Fire ที่แบบโหแบบเล่นยังไงก็ชนะอันนะสมมติเป็นแคทแบบนี้นะคะแอดก็ไป copy ลิงก์ของเขามา แล้วแอดก็มาย่อลิงก์ในเว็บนี้ แล้วแอดก็ไปโปรโมทแค่นี้เอง พอมีคนมากดลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะได้เงินนะคะ ง่ายๆแค่นี้ มันอาจจะดูยุ่งยากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบตั้งใจทำอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆดูแอดสอนไปนะคะ เราจะรู้สึกว่ามันง่ายมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ อย่างแรกเลยคือเราต้องมีลิงก์นะ อันนี้อธิบายไปหมดแล้วจะเข้าขั้นตอนเนาะ อย่างแรกเราต้องมีลิงก์นะคะ สมมติแอดจะเอาลิงก์ YouTube ของแอดเนี่ยแหละ สมมติคนแบบหา YouTube search ของแอดเนี่ยอย่างสมมติ search แบบว่าเนี่ย Anwer อะไรเนี้ยที่แอดทำนะคะ สมมติมีคน search อันเนี้ยแล้วมันก็จะขึ้นเยอะมากเลยนะ มันก็จะไม่มีของเราอย่างเดียวเนาะถ้า search ใน YouTube ใช่ไหมเราก็ไปก๊อปของเรานะคะ เพื่อที่จะเอาลิงก์เนี้ยไปโปรโมทนะคะ เป็นการแชร์นะคะ เราก็มาที่หน้าของมัน เรามาตรงนี้นะคะ ตรง Tool ที่แปลว่าเครื่องมือเนาะ กดเข้ามา แล้วเลือกอันที่สองนะคะ ตรง Match นะคะ อันนี้เมื่อกี้แอดค้างไว้นานเนาะ เดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีค้างไว้นานเว็บพวกนี้มันจะเหมือนกับเตือนความปลอดภัยของเราเนาะ พอเราเข้ามาอันที่สองเรียบร้อยนะคะ เราก็กดวางลิงก์เลยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าทำได้สูงสุด 20 URL นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ทำทีละอันเพื่อเราจะไม่ลืมนะคะ แล้วเราก็กด shorten ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไป เราจะได้ลิงก์ย่อมาแล้วนะคะ ยังไม่ต้องก๊อปยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ให้เรามาตรงนี้ค่ะ manage link ค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดคำว่า all link ค่ะ ลิงก์ย่อของเรานะคะ อันล่าสุดจะอยู่บนสุดเสมอเนาะ มันก็จะขึ้นชื่อให้เรา บางทีมันก็ไม่ขึ้นชื่อนะคะ ที่ให้กดมาตรงนี้เพื่อให้เราเปลี่ยนชื่อนะ เราก็กดไป edit ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อ สมมติอันนี้มันชื่อแบบนี้แล้วก็เอาคำว่า YouTube ออกสมมตินะคะ อ่ะ อันนี้เป็นชื่อที่แอดต้องการและ new answer update 100% อ่ะ สมมุติอันนี้แอดเป็นชื่อที่แอดต้องการนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนคำอธิบายของมันนะคะ เราไม่ต้องทำก็ได้ หรือว่าใครอยากจะอธิบายให้มันแบบชัดเจน เผื่อมีใคร search คำนี้แล้วมันตรงกับของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ เราเนี่ยอย่างอันเนี้ย answer กับ C อ่ะมันติดกันใช่ไหมเรา enter เราอะไรเงี้ย คือเราปรับแต่งมันได้นะคะ เราจะใส่วันที่ด้วยก็ได้นะ แต่ว่าแอดไม่ใส่ละกันนะคะ แอดก็กด submit ค่ะ พอแอดแก้เสร็จนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วกดไป all link หรือกด back ก็ได้นะคะ แอดก็จะถนัดเป็นกด manage แล้วก็ all link เหมือนเดิมเนาะเนี่ย ตรงนี้มันก็จะแก้ให้เราเรียบร้อยนะคะ เราก็มากด copy link ตรงนี้เลยค่ะ ปึ๊บ กด copy พอ copy เสร็จเราทำไงเราก็ไปโปรโมทนะคะ สมมติแอดจะไปโปรโมทใน Facebook ของตัวเองอะ อันนี้เป็น Facebook ของแอดนะคะ สมมติแอดจะไปโปรโมท Facebook แอดจะไปโปรโมทกับโพสต์อื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าสมมติแอดโปรโมทให้เพื่อนแอดใน Facebook แล้วกัน แอดก็กดไป แล้วก็แอดก็วางไว้ แล้วก็พิมพ์เลย เอา โอ้ยเดี๋ยวนี้ Facebook แอดไม่เคยโปรโมทใน Facebook มานานแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ Facebook ก็บล็อกลิงก์พวกนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็น Instagram หรืออันอื่นก็ได้นะคะ ที่เราไปโปรโมทหรือเป็นพวกเว็บบล็อกพันทิปอะไรเงี้ยก็ได้เนาะโอ้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแอดไม่ได้ทำใน Facebook นานมากนะคะ เพิ่งรู้ว่ามันจะมีระบบความปลอดภัยในการบล็อกเหมือนกันนะคะ อ่ะใน Facebook ทำไม่ได้นะคะเราก็ปิดไป แล้วก็ไปโพสที่อื่นก็ได้นะคะ อย่างเว็บบล็อก พวกเว็บบล็อกอย่างเหมือนกับ เว็บอ่านข่าวเงี้ยค่ะ มันจะมีให้เราคอมเมนต์เนาะแล้วก็คอมเมนต์ในนั้นก็ได้นะคะเอาล่ะสมมติพอเราได้ลิงก์ไปโปรโมทเรียบร้อยนะคะ พอมีคนมากดลิงก์ของเรา มันจะเป็นแบบไหนเนาะเราลองกดลิงก์ของตัวเองได้นะคะ แต่เรากดลิงก์ของตัวเองแล้วไม่ได้เงินนะคะ สมมติแอดกดลิงก์มาแล้วเนาะหรือวางลิงก์ในช่อง search นะคะ เราจะไปดูว่าเขาได้เงินตรงไหน เพื่อนๆที่ตามแอดจะรู้จักคำว่า short link ใช่ไหม อันเนี้ยคล้ายๆ short link เลยนะคะ เนี่ย มันจะขึ้นโฆษณาแบบเนี้ยให้เรา กว่าเขาจะกดไปถึงข้อมูลของเราอะค่ะ มันก็จะเจอโฆษณาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เนี่ย โฆษณาพวกนี้แหละที่มันทำให้เราได้เงินนะคะ มันเหมือน short link เลยนะคะ ไม่ต่างกันเลยวิธีทำ สังเกตไหมว่าเว็บที่เขาให้โหลดโปรแกรมโหลดเกมอะไรพวกนี้จะมีลิงก์แบบนี้ค่ะ เยอะมาก เพราะว่าเขาได้เงินมาจากตรงนี้นะคะ ตอนเมื่อก่อนอะแอดไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เนาะตอนที่แบบสมัยเรียนอยู่นะคะแอดก็ไม่ค่อยได้สนใจแอดก็งงว่าจะโหลดโปรแกรมทั้งทีเนี่ยทำไมมันวุ่นวายมากเลยทำไมมันต้องมีโฆษณาเยอะมาก แอดเพิ่งเข้าใจว่าใครจะมาทำฟรีให้เราเนาะ เขาก็ต้องอยากได้เงินจากการที่เขาทำอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอกดมาจนสุดนะคะพอ
ชาอูหลงทีพลัสสองความสดชื่นขวดทองไม่หวานขวดดำหวานน้อย
ทุกคนดูโฆษณาเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาลิงก์ที่เราใส่มาเนาะ แอดกดปิดก่อนละกันเพราะว่าเสียงมันน่าจะเข้านะคะ นั่นแหละ มันก็จะได้เงินตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนก็จะมีข้อมูลด้านนี้แอดก็จะพิมพ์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 นะคะ พิมพ์เสร็จแอดทำเป็น PDF พอทำเป็น PDF เสร็จแอดก็ไปฝากไฟล์นะคะ ในเว็บฝากไฟล์ พอแอดฝากไฟล์เสร็จมันจะมีให้กดลิงก์นะคะแอดก็กดลิงก์แล้วก็มาย่อลิงก์ในเว็บที่แอดสอนคือเว็บนี้นะคะ แล้วแอดก็มาใส่ในเว็บ ถ้าใครอยากให้แอดสอนทำเว็บนะบอกได้เลยนะ เดี๋ยวแอดจะสอนให้เลยนะคะ ไม่ห่วงนะคะ ไม่ห่วงกัน แล้วก็พอมีใครมากดของเรานะคะ เนี่ย มันก็จะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลย สมมติอยากได้สรุปเนื้อหากฎหมายอย่างเงี้ยเขาก็มาดูของเรานะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลง ลืมเหมือนกันเนาะนานแล้ว สมมติมีใครอยากได้โหลดอันนี้ อยากโหลดวิชานี้นะคะ ก็กดไป เนี่ย มันก็จะขึ้นลิงก์ย่อที่แอดทำเมื่อกี้ค่ะ แต่มันขึ้น not found เพราะว่าแอดไม่ได้อัปเดตลิงก์นะคะ มันก็จะมีอายุของมันประมาณปี 2 ปีนะคะ ประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งคือเว็บที่แอดฝากไฟล์อ่ะ คือเว็บนี้นะคะ แอดบอกไว้เลยว่าเว็บนี้ฟรี 20 กิกนะคะ เว็บนี้คือเว็บที่แอดฝากไฟล์แล้วแอดเนี่ยไม่ได้เข้ามานานแล้วอย่างที่บอกเพื่อนๆนะคะว่าแอดไม่ได้เข้ามาประมาณตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ทั้งเว็บนี้นะคะ แล้วก็เว็บฝากไฟล์ เพราะฉะนั้นแอดลืมรหัสนะ แล้วก็กู้คืนมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอดลบข้อมูลเกี่ยวกับของมันนะที่มันให้เราเซฟไว้อะหมดเลย แล้วก็คือแบบเข้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลแอดเนี่ยพอเราไม่ได้ล็อกอินนานๆนะคะ มันจะหายไป พอมันหายไปปุ๊บ บวกกับที่แอดไม่ได้เข้าเว็บนี้มานานมากนะคะ ลิงก์ที่เป็นลิงก์เก่าๆ มันก็จะลบไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการอัปเดตบ้างนะ ในเมื่อแอดไม่ได้อัปเดตนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบเมื่อกี้ แต่ถ้าลิงก์ไหนที่แอดอัปเดตแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบ ให้โหลดไฟล์หรือว่าให้ดูไฟล์เหมือนตอนที่เป็น short link ที่แอดแนะนำไปข้างต้นนะคะ ที่แอดทำให้ดูข้างต้นเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้น อันนี้คือการโปรโมทลิงก์ย่อของแอดโดยการทำเว็บไซต์นะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องทำเว็บไซต์ก็ได้เนาะ เราทำอย่างอื่นก็ได้ แต่ถ้าใคร อยากทำเว็บไซต์เป็นของตัวเองที่ไม่ใช่ Google Site แล้วติดโฆษณาด้วย อันนี้ก็จะได้เงินไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ ได้เงินจากการที่เขามากดลิงก์เราด้วย ได้เงินจากการที่เราได้ค่าโฆษณาที่เขามาดูเว็บเราด้วย ทุกอย่างมันได้เงินไปหมดเลยนะคะ อยู่ที่เราจะ mix มันแบบไหน จะรวบรวมข้อมูลหรือว่ารวบรวมการหาเงินต่างๆ มาไว้ในเว็บเรา แล้วก็มาทำเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะ แบบนั้นเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนมีนะคะ คือ Gmail อันนี้คือหน้า Drive นะคะ หรือเรียกว่า Google Drive ก็ได้นะคะ ถ้าใครทำในคอมเนาะ เข้ามาหน้า Google เนี่ย มันก็จะมีจุดแบบนี้ 9 จุดนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Drive นะคะ แล้วก็ล็อกอินด้วย Gmail เราจะได้พื้นที่ฟรี 15 กิก เราสามารถฝากไฟล์ต่างๆได้เลยนะ แอดทำงานเนี่ยบางทีไฟล์แอดอยากไว้มันออนไลน์ เพราะว่าแอดขี้เกียจพกฮาร์ดดิสก์พกพาไปไหนอะไรเงี้ยนะคะ แอดก็จะมาฝากในนี้ แอดมี 3 Gmail นะคะ รวมทั้งหมดพื้นที่ 45 กิก ที่แอดได้ฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ฟรีมาทำแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เราสามารถซื้อพื้นที่เพิ่มได้อีกนะคะ เพราะว่าถ้าเราสมัครหลายอันเนี่ย มันจะให้เรายืนยัน ข้อมูลส่วนตัวค่ะใน Google นะคะ มันจะให้เรายืนยันโดยที่ไม่ซ้ำกัน ถ้ามันซ้ำกันมากเกินไป มันจะไม่ให้เราสมัครนะคะ เพราะฉะนั้นแอดสมัครได้ 3 Account เลยนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นที่ 45 กิกนะคะฟรี Account หนึ่งได้ฟรี 15 กิกเนาะ สมมุติเรามีรูปภาพนะคะ ที่เราต้องการแชร์ให้คนมาโหลดฟรีเลยอะแล้วเหมือนกับว่า รูปภาพวิดีโออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ได้หมดเลยนะ แล้วเหมือนกับว่าเราฝากไฟล์ไว้ใน Google Drive แล้วกดคลิกขวานะคะ มันจะมีคำว่ารับลิงก์นะคะ แล้วก็นี่ทุกคนที่มีลิงก์ เราอะ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าคัดลอกลิงก์เนี่ยค่ะ ก๊อปไปแล้วกดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วเราก็มาเว็บนี้ มา to แล้วก็ match นะคะ อันที่2นะคะ แล้วก็มาย่อลิงก์ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ manage แล้วก็ all link แล้วก็แก้ชื่อมันค่ะ สมมุติอันนี้เป็น test รูปภาพแล้วกันแอดก็ใช้คำว่า test แล้วแอดก็กด submit นะคะพอแอดแก้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปที่ all link เหมือนเดิมค่ะ นี่เราก็จะได้ลิงก์ย่อมาแล้วนะคะ แล้วก็แอดเอาลิงก์เนี้ยไปโปรโมท พอมีคนมากดลิงก์มาดูโฆษณาเรา เราก็ได้เงิน แค่นี้เอง คือฟรีนะคะ พื้นที่ฟรีจาก Google Drive อีกวิธีหนึ่งที่แอดบอกเมื่อกี้นะคะ ก็คือเราไปเอาข้อมูลจากเว็บอื่นมา แล้วเราก็มาโปรโมท เอาลิงก์ของเขามาลิงก์ย่อโปรโมทให้เขา แล้วเราก็ได้ค่าโฆษณาก่อนที่เขาจะเข้าไปเว็บลิงก์นั้นนะคะ ก็อย่างเช่น เป็นอันนี้ละกัน สมมุติแอดต้องการแอป อันนี้ Video Compressor Panda นะคะ แอดต้องการให้คนมาโหลดเกมแฮกของแอดอันนี้นะคะ จะเรียกว่าของแอดเต็มปากก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราเอามาจากที่อื่นนะคะ เราก็ก๊อปลิงก์ของเขาจากหน้านี้มาเลยนะ เพราะว่า เราอย่าไปก๊อปเฉพาะ ข้อมูลของเขาที่เป็นตัวดาวน์โหลด แล้วก็มาลงของเราเองนะคะ เพราะว่า ถ้าใครทำสายแฮกอะไรพวกนี้ พวกนั้นเขาจะเก่งในการแฮกมากนะคะ เราไม่ควรที่จะไปเล่นกับเขาขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเขาควรจะได้เงินในส่วนของเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่เราจะได้เงินจากการที่เขาทำงานอย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ก๊อปลิงก์มานะคะ อย่าไปก๊อปข้อมูลของเขามาทั้งหมดนะคะ ข้อมูลของเขาทั้งหมดหมายถึงเนี่ย สมมติกดดาวน์โหลดนะคะ มันมีสมมติกดดาวน์โหลดที่ลิงก์เนี้ย ให้เราก็ดาวน์โหลดไฟล์ของเขามา แล้วเราก็มาใส่ Google Drive เพื่อให้คนมาโหลดจาก Google Drive เรา แปลว่าคนที่เขาทำคนนี้เขาจะไม่ได้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าทำแบบนั้นนะคะ แค่ก๊อปลิงก์ที่เขามาวางจากหน้าเว็บนั้น แค่นั้นเอง แล้วใครจะโหลดก็ให้มาโหลดจากลิงก์ของเขาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าใครจะเปิดก็มาเปิดจากลิงก์ของเราได้ ก็คือพอก๊อปลิงก์มาแล้วนะคะ แล้วก็มากดตรงนี้ to นะคะ แล้วก็ match เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ถ้าเราทำวน3รอบครบนะ เพื่อนๆจะจำได้เลยนะ แล้วก็ manage all link edit แก้ชื่อ อันนี้เป็นชื่อแอปอะไร แอป Panda นะคะ ก็ นี่ ให้เราจำได้นะคะ อันนี้ชื่อของมัน ส่วนคำอธิบายอะไรพวกนี้นะคะ ก็ช่างมันแล้วกัน เราจะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้ ส่วนใหญ่แอดไม่พิมพ์นะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นนิดๆหน่อยๆ ให้เราอยู่แล้วนะคะ เราก็กด submit นะคะ พอแก้ไขเรียบร้อยก็ไป manage แล้วก็ all link แล้วก็ copy link ตรงนี้นะคะ ไปโปรโมท แล้วเนี่ยมันก็จะมีคนมากดลิงก์ของเรา เราก็ได้เงินจากการที่เขามากดแค่นั้นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีสุดท้ายแล้วเนาะ เพราะว่าแอดอธิบายมาเยอะมากๆแล้วนะคะ วิธีสุดท้ายก็คือการถอนเงินนะคะ เผลอปิดไปแล้ว การถอนเงิน เรามากดตรงนี้นะคะ setting กดเข้าไป แล้วก็ profile กดเข้าไป ตรงนี้นะคะจะเป็นให้ใส่ที่อยู่ต่างๆ แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แอดเนี่ยยังไม่ได้ถอนนะสำหรับaccount นี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่ข้อมูลเนาะ สมมติเราใส่เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาอีกหน่อย มันจะมีตรงนี้นะคะ withdraw method วิธีการถอนมีทั้งหมดเท่านี้เลยค่ะ เพียบเลยค่ะ แต่ว่าขั้นต่ำการถอนแต่ละอันจะไม่เท่ากันเนาะ แอดเนี่ยจะแนะนำให้ถอนเป็นอันนี้ เพราะว่าค่าธรรมเนียมจะน้อยนะคะ เป็น paypal หรือว่า Payeer เพราะว่าพวกเรามีกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ค่ะ ที่อยู่ของ TRC 20 นะคะ ขั้นต่ำ 15 ดอลลาร์ ส่วน paypal กับ Payeer เนี่ย ก็จะขั้นต่ำแค่ 5 ดอลลาร์ เป็นการถอนที่น้อยที่สุดในบรรดาการถอนทั้งหมดเลยนะคะ พอเราถึงขั้นถอนแล้วเนี่ย เราก็มาใส่ที่อยู่ แล้วเราก็มาเลือกว่าเราจะถอนเข้าอะไร สมมติแอดต้องการถอนเข้า Payeer อ่ะ แอดก็เลือก Payeer นะคะ อันนี้เป็นการตั้งค่าไว้นะคะ ไม่ใช่ตั้งค่าทุกครั้งนะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ อันนี้เป็น withdraw account ก็คือใส่ที่อยู่ Payeer มันจะบอกเลยนะคะว่าถ้าเราเลือกการถอนเป็นแบบไหนนะ ต้องใส่แบบไหนนะคะ อย่างสมมติเราเลือกการถอน paypal มันบอกว่าให้เราใส่อีเมลที่เราสมัคร paypal นะคะ แล้วก็มันก็จะมีอีเมล มันก็จะมีลิงก์อย่างหนึ่งนะ ที่เป็น paypal.me/ แล้วก็ชื่อของเราอะค่ะ ห้ามใส่แบบนั้นเด็ดขาดนะคะ ให้ใส่เป็นอีเมลเด็ด ให้ใส่เป็นอีเมลนะคะ ต่อไปนะคะ เป็น Payeer มันก็จะบอกว่าให้ใส่ your ID มันก็จะบอกเลยนะว่าอะไรใส่แบบไหนนะคะ เว็บนี้จะละเอียดมาก เราก็ใส่ที่อยู่ Payeer เนาะ เพราะว่าแอดทดลองเลือกเป็น Payeer นะคะ พอใส่เรียบร้อยนะคะ กด submit ตรงนี้เลยค่ะ พอกดปุ๊บ ทุกอย่างมันก็จะเซฟให้เรา พอเซฟเสร็จไม่ต้องสนใจอะไรค่ะ กดมาที่หน้าแรกก็ได้ หน้า <coughs> แรกคือหน้านี้นะคะ หรือกดมาตรงนี้ค่ะคำว่า balance นะคะ มุมขวาบนกดเข้าไป พอเรากดนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นยอดเงินรวมของเราทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีปุ่ม withdraw ตรงนี้ ฟึบเขียวๆนะคะ ถ้าเราถึงขั้นถอนแล้วเนี่ย เรากดถอนได้เนาะ มันก็จะถามคุณว่าชัวร์ไหมที่คุณจะถอน ชัวร์เราตกลงนะคะ พอกดตกลงปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าถอนให้เราว่าเราจะถอนกี่บาทนะคะ แต่อันเนี้ยมันยังไม่ถึง มันก็เลยขึ้นเป็นแถบแดงนะคะ เพราะฉะนั้นใครถึงแล้วกดตรงนี้ มันก็จะทำดำเนินการให้เรา แล้วก็มันก็จะบอกเงื่อนไขว่าเงินมันจะเข้ากี่วันนะคะ ส่วนใหญ่เนาะ อันนี้เขาก็จะบอกว่า 5 วันทำการนะคะ เสาร์อาทิตย์เขาหยุดนะคะ ประมาณนี้ แค่นี้เองค่ะ การถอนง่ายมาก พอเราหาเงินได้ครบ ถอน ครบถอน แถมถอนเข้า Payeer หรือว่าเข้า paypal ที่เรามีอยู่แล้วด้วย และขั้นต่ำก็แค่ 5 ดอลลาร์นะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เราไม่ต้องแทบลงทุนอะไรเลย แค่ความตั้งใจนะคะ แอดเน้นเรื่องความตั้งใจเพราะว่าแอดไม่มีความตั้งใจนะคะ เหมือนเพื่อนแอดเนาะเพื่อนแอดเนี่ยมีความตั้งใจมากนะคะ ได้เดือนละ 7,000 ถึง 10,000 แต่แอดนะคะทำมานานมากๆยังได้แค่นี้อยู่เลย วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ